เวลูนี่ไปหมุนหนึ่งที ยังไง ROONEY ขอ นี่ไง ลึกล็อกแล้วปั่นไกลๆลูกนี้ได้ไหม เรียบร้อยฮะ โอ้โห แล้วนี่เป็นลูกของเวล ROONEY ขึ้นเม็ดส้มเม็ดแดงไม่ได้นะครับ ต้องลองดูก่อน โอ้โห หมุนจังหวะนี้ขออีกสักลูกซ้ายโลกันมาอีกลูกนะ โอ้โห โอ้โห จังหวะดีจัด โอ้โห นี่ฮะ ส่งเข้าใดมาแล้วได้เนอะหมุนหนึ่งทีแล้วจังหวะมันสวยฮะ แล้วสับซ้าย
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับการแลกเปลี่ยนด้วยแต้มลีกนะครับ แต้มลีกทุกคนไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะ ใครมีแต้มลีกเท่าไหร่ลองเอามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ และผมเปิดเข้ามามันก็หลายตัวก็เซอร์ไพรส์นะ ตัวเก่งๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ตัวที่สะดุดตาผม และอยากเล่นที่สุดเลย แล้วก็รอมาตลอดแต่ถึงเขาจะมาในตำแหน่ง CAM นะครับ ผมก็จะแลกเขาไปเล่นในวันนี้ และนั่นก็คือ เวลูนี่ฮะ นี่ฮะ แล้ว ROONEY นี่มา 112 ในตำแหน่ง CAM นี่ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่า stat ภายในมันเป็นอย่างไรนะครับ พอที่จะเอาไปเฉิดฉายได้ว่า โอ้โห พลังงานมา 4 ดาวครึ่ง พี่น้องจ๋า พลังงานมาดีครับ ถ้า skill มา 4 ดาวโอเคเลยนะครับ ขอดู skill ติดตัวหน่อย เป็นรูเล็ตด้วยนะครับ หวานฉ่ำเลยนะครับ และนี่คือลูกรัก ผมเป็นคนที่ชอบนักเตะ เอกลักษณ์ของนักเตะแต่ละตัวนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยยึดติดกับทีมเท่าไหร่นะครับ อ่ะ OVR 112 ฝีเท้าดีการยิงดีทุกอย่างดีครบเครื่องหมดเลยนะครับไอ้หนุ่มตัวเล็ก เขาเรียกว่าอะไรนะ สุกรโลกันเหรอ สุกรโลกันฉายาเขานะครับ แล้วก็ manager ที่สุดยอดแน่ดูครับดู โอ้โห จัดจ้านว่ะ ยังไงก็ต้องแลกครับ แล้ว work rate สูงสูงแม่เจ้า มันลงตัวมันดีมากทุกคนนะฮะ และนี่คือเวย์น ROONEY ครับ เรามาดูแต้มแรกของผมมีอยู่ 125,662 แต้มนะโอ้โห 60,000 แต้ม ซึ่งแลกได้สบายๆ แล้วก็ยังเหลือแต้มอีก 60,000 แต้มได้สบาย เพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปครับเวย์น ROONEY ฮะ ไป มาทั้งทีนี่แลกนี่ไม่เสียดายแต้มเลยฮะ และนี่คือเวย์น ROONEY โหลดหน่อยโหลดหน่อย ต้องบอกว่าสมัยอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมัยยุครุ่งเรืองนะ เวย์น ROONEY นี่ขาดไม่ได้ไอคอนนะ ก็ต้องยอมรับว่า EA ก็แจกตัวที่แบบว่าสามารถเอาไปเล่นได้จริงค่อนข้างเยอะนะ หลังๆ สายฟรีนี่ต้องบอกว่ายิ้มแฉ่งเลยนะ สายฟรีนะ ต้องบอกว่า อยู่ได้อะสายฟรีอยู่ได้ครับในยุคนี้ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็มาแล้วครับเวลูนี่ถือว่ามาแบบช่ำๆแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะพออัพได้เป็นเม็ดอะไรบ้างนะครับ โอ้โหลิเวอร์พูลผม เราจะไม่ใช้ทีมลิเวอร์พูลในการเล่นนะครับ เราจะใช้เป็น แผน นี้แล้วกัน แผนนี้พอได้เล่นหน่อยนะครับโอ้โหอานายผมไม่น่าจะไหวนะครับ <laughs> อานายไม่น่าจะไหว เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะใช้เป็นเบนเซม่าแล้วกันนะ แล้วก็ โอ้โหอีซักจะไม่เอามาเล่นเหรอเอามาเล่นหน่อย เอามาเล่นหน่อย แล้วก็ใครอีกดีใครที่เล่นได้เวลูนี่มา อิเนต้าผมยังเก็บไว้อยู่เลยนะหลังจากที่เอาไปแลกเปลี่ยนมันก็โอเคอ่ะมันยังได้อยู่ นะครับ น่าจะได้แล้วแหละครับ ซอนไม่จำเป็นหรอกมั้งนะ อานายออกไปเลยโอเคมา แล้วก็ลูนี่ครับ นี่ครับลูนี่อยู่ตรงนี้ไปเลยอีซักแทนนี่ดีกว่านี่เลยเปเล่ด้วยโอเคอย่างโหดอ่ะตอนนี้ทีมรู้สึกโหดมากนะครับ จัดกันแบบนี้ไปเลยนะครับตำแหน่งทุกอย่างมีสำรองเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูสำหรับของเวลูนี่ก่อนว่าจะสามารถเพิ่ม เม็ดได้ไหมนะครับ140น่าจะได้แค่เม็ดเดียวมั้งเนี่ย เม็ดเดียวก็ยังดีเม็ดเดียวก็ยังดี113ได้เม็ดเดียวก็ยังดีครับไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถึงมันได้แค่เม็ดเดียวมันก็สามารถ train ขึ้นไปได้30 train ขึ้นไปได้30อยู่ดีโอ้โหลูนี่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย ปั๊บ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ไป train ให้เต็มก่อนนะครับ มาแล้วครับหลังจากที่ train เต็มที่30แล้วนะครับแล้วก็ได้เม็ดฟ้ามาได้ skill เพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะไป ได้ตำแหน่ง ST มาเรียบร้อยนะครับ ต้องประมาณสักเม็ดม่วงเม็ดแดงแล้วแต่ที่จะเล่นได้สนุกนะในตำแหน่ง นอกจาก CM นะ ST อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับพอ train มาเต็ม30ก็โอ้152 163นี่ การฝีเท้ากับการยิงมันพอไหวอะพอเลี้ยงดูตัวเองได้อะพอใช้ได้เลยนะครับการส่งบอล146การเลี้ยงบอลคือทุกอย่างมันดีหมดเลยอะมันดีหมดเลยอะทุกคน นะ มาดูกันในโหมด Head to Head สักหน่อยครับ ทีมเข้ามาในแผน 4-2-4 ฮะแล้วก็แผนเราก็เหมือนเดิมครับ 4-3-3 Attack ครับเพราะว่าต้องการใช้ CAM อย่างเวรูนี่นะครับ มาดูกันว่า AI จะเป็นอย่างไรนะแล้วทุกคนพอจะแลกมาเล่นได้ไหมแต่ส่วนตัวผมว่าได้นะ กุลิตไปโอ้โหหลุดแล้วนะซอนฮึงมินลูกแรก เรียบร้อยครับเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนขอเปิดประเด็นก่อน <laughs> ขอเปิดประเด็นก่อนเพื่อเขาจะได้เล่นแบบจริงจังสักหน่อยนะฮะ หวังว่าเขาจะไม่ออกก่อนเกมก็พอนะครับแค่ไม่ออกก่อนเกมก็ น่าจะ เฟี้ยวแล้วล่ะนะครับ ต้องขอลองหน่อยโอ้โห มีโอกาสครับ นี่ครับเวลูนี่ครับ มัน skill ติดตัวมันอะไรอ๋อรูเล็ต โอ้โหไม่ทันนะเป็นบอลกระชอกฮะ กุลิต มันกดเข้าบอลไม่ค่อยได้เหมือนเมื่อก่อนนะตอนนี้ต้องให้มันเขาเรียกว่าอะไรต้องให้มันนิ่งก่อนถึงจะโยกได้นะมันโยกแบบ หน้าหลังเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทุ่มก่อนนะ สอนมา รูนี่ยาวไปโอ้ยหลุดข้างไป ไป กลับได้ไหมโอ้กลับผิดทางยังได้อยู่ยังได้อยู่ เวลาเดินเวลาเดิน โอ้โหแล้วยังไงเนี่ยแล้วยังไงมาตัวเดียวยังไงเนี่ยโอ้แล้วโดนปิด รอก่อนได้ไหมเราทุ่มไปโอ้ไม่รอดว่ะ เล่นอะไรวะเนี่ย หลังๆเริ่มเล่นโง่เหมือนกันนะผมนะ <laughs> เอา จะมีโอกาสได้ยิงไหมนี่เวรูนี่เดี๋ยวก่อน ปั้นได้ไหมเดี๋ยวผมปั้นได้ไหม ไปรูนี่อ้าวรูนี่เหมือนหลุดโยนได้ไหมมา ขอ ยิงหน่อยด้วยซ้ายโอ้โห ซ้ายโลกัน ซ้ายโลกันไม่รอดฮะติดบล็อกใกล้เกิน อิซักมาเวรูนี่ ส่งไป ซาร่าส่งมาเวรูนี่เวรูนี่เวรูนี่ เอาจังได้อยู่ สุกรโลกันเราฮะ ดูก่อน เอ้ยโอ้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวประตูชาร์จได้ไหม เอาขอ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อู้ถ้าเขายิงไกลเมื่อกี้จบแล้วนะ เพราะประตูผมมันไม่ได้ตัวสูงเวลูนี่ไปหมุนหนึ่งที ยังไงลูนี่ขอ นี่ไงลึกล็อกแล้วปั่นไกลๆลูกนี้ได้ไหมเรียบร้อยฮะโอ้โหแล้วนี่เป็นลูกของเวลลูนี่ เดี๋ยวดูภาพช้าก็ได้ครับ <laughs> หัวเราะมาเลยฝั่งตรงข้ามหัวเราะมาเลยฮะ นี่ฮะจังหวะนี้นี่โยกหลบฮะแล้ว นี่ฮะสายโลกันโอ้ย บุฟฟอนป้องกันได้เพียงสายตาเท่านั้นหรอ <laughs> จับมือไปก่อนเดี๋ยวหาย ก็พลังงานยังได้อยู่นะครับในครึ่งแรกก็น่าจะเล่นได้ครึ่งหลังเพราะว่าดาวพลังงานมัน4ดาวครึ่งอะเนาะมันไม่ใช่4ดาว ก็เล่นได้ยาวอยู่แล้วนาที70นาที80เล่นได้สบายอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีตัวสำรองไว้ก็ดีนะครับเพราะว่านักเตะเป็นนักเตะที่ตัวเล็กนะครับ พลังงานเยอะได้แต่ว่าสภาพร่างกายก็อาจจะ ไม่ได้เท่าไหร่ถ้าอยากได้เล่นได้นานผมคิดว่าเม็ดส้มน่าจะเล่นได้นาน เม็ดส้มอาจจะเล่นได้นานว่าตอนนี้ผมยังตีขึ้นเม็ดส้มเม็ดแดงไม่ได้นะครับต้องลองดูก่อนโอ้โหหมุนจังหวะนี้ขออีกสักลูกซ้ายโลกันมาอีกลูกนะโอ้โห โอ้โหจังหวะดีจัด โอ้โหนี่ฮะส่งเข้าใดมาแล้วได้เนอะหมุนหนึ่งทีแล้วจังหวะมันสวยฮะแล้วสับซ้าย แสกหน้า เอาแล้วครับนำอยู่ที่3-0นะครับและ2ลูกของเราเป็นลูกยิงจากเวลูนี่นะครับ อีซักเปลี่ยนจิโนล่าเข้ามา เปลี่ยนเลยครับ กองหน้าเราไม่เป็นไรแต่เราจะไม่เปลี่ยนสุกรโลกันเราออกนะครับ เฟนแบกโอ้ยล้ำหน้าโทษทีครับมือลั่น เห็นอะไรที่นำอยู่ไม่ได้เลยจะส่งตลอดเลยฮะ <laughs> ล้ำหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีลูกที่4ไหมครับ กับเฟนแบกครับ ลูกรักเลยครับ ROONEY ส่งมาซาร่า ผมมองว่า ROONEY ยังไม่เคยส่งบอลพลาดนะเพราะว่าการส่งบอลของเขามันครบเครื่องอ่ะมันเต็มพอดีอ่ะมันรู้สึกว่ามันพอดิบพอดีโอ้โห โดนปะเนี่ย เดี๋ยว โดนมาโอ้โหยังชนอยู่ <laughs> ยังเหนียวอยู่อ่ะ ยังเหนียวอยู่อ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้จุดโทษปะเนี่ยโอ้โหจุดโทษ ทางไหนวะโดดขวาได้ไหม ยิงตรงกลางเฉยเลย โดนจุดโทษเฉย อ่ะอย่างน้อยเขาได้ตีไข่หน่อยครับพลังงานยังเหลือเป็นครึ่งเลยนะครับสำหรับเวรูนี่นะครับ เปลี่ยนเนี่ยนี่ไงเอาไปยืนข้างซ้ายแล้วกัน ทันไหมที่76น่าจะพอได้เล่นอยู่มั้ง เอติเก้ครับของจริง ซาร่าไปปิมปง กลับตัวแล้วส่งเข้าในซาร่าแล้วหลุด บอลหลุดเท้าอะ โอ้โหไม่ได้ป่ะโดนอีกลูกปะเนี่ย ไม่ได้อยู่ครับยังได้อยู่ อย่านะอย่าดูถูกประตูผมนะผู้รักษาประตูผมเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเล่นเพราะอยากเล่นนะมันก็เหนียวอยู่นะ ดูเด็กนะ ถึงจะตัวไม่สูงเหมือนชาวบ้านเขาก็ มีลูกปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เอาเราทดเวลานานขนาดนี้เอายังไง ทดเวลาเกินไหม <laughs> ทดเวลานานเกินไหมเนี่ย โอ้โหแล้วจบที่3-1ฮะแล้วก็เป็นลูกยิงของเวลูนี่นะครับ สุกอโลกันของเรานะครับโอ้โหปั่นซ้ายโค้งๆแล้วก็ยิง ลูกยิงเนี่ยแต่ละลูกก็ใช้ได้เลยนะครับ เราเป็นซอนนะจบประตูไป1ลูกนะครับในลูกแรกนาทีที่6โอ้โหเร็วมากนะครับแล้วก็ตามด้วย ROONEY 2ลูกเลยนะฮะ ก็ถือว่าเอาไปเล่นได้ตัวนี้นะครับไม่ได้แย่นะครับ และนี่คือเวลูนี่นะครับก็ใครที่สนใจอยากแลกเปลี่ยนก็จัดไปเลยนะครับคุ้มค่าอยู่แล้วอันนี้ขนาดแค่เม็ดฟ้าเองนะครับมีตำแหน่ง ST ครับ CM ให้เลือกนะครับทุกอย่างลงตัวดีมากนะครับไม่ว่าการเลี้ยงบอลการส่งบอล ดีหมดเลยเดี๋ยวผมจะลองอัพส้มดูแล้วก็มาเล่น ST ว่าจะเป็นไงแล้วค่อยมารายงานให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ใครที่รับชมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับรอบหน้ามาเจอตำแหน่ง ST สนุกสนุกแน่นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกคนที่รับชมมาฝากคอมเมนต์กดไลค์กันเยอะๆนะครับ